แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล
วิธีตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด พระพุทธเจ้าให้ตอบแทนด้วยธรรมะสี่ประการ พระองค์บอกว่ามารดาบิดาเนี่ยมีบุญคุณมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร
อ่ะไม่ต้องเขินถ้าหากคุณคิดเหมือนกัน ให้กัดปากลางแล้วร้องอืมไม่ต้องบอกว่ารัก ให้กัดปากลางเราออกเสียงอืมเป็นอันเข้าใจ
หากตอนกลางคืนลบเลือนไม่มีแสงจันทร์ และตอนกลางวันนั้นดวงตะวันหายไป
ทั้งหมด ภิกขุทั้งหลาย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ โดยแท้จริง สามอย่างเหล่านี้ มีอยู่สามอย่างคือ